สวัสดีครับพี่น้องครับพบพ้อกับบ่าวอ๋องอีสานบ้านโพนทองเนาะครับเนาะหลังจากเปลี่ยนช่องไปมันทับทับช่องของเพิ่นครับพี่น้องครับ ครับบ่าวอ๋องก็ ก็รู้สึกว่าอยาก สิได้กลับไปอยู่บ้านแล้วก็เปลี่ยนเป็นชื่อบ้านเลยครับอำเภออำเภอที่สิไปอยู่อำเภอโพนทองเนาะจังหวัดร้อยเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมมื้อนี้บ่าวอ๋องสิพาพี่น้องมาเฮ็ดไอ้ เขาชื่อแนวไหนแนวดักกุ้งนะพี่น้องนะเป็นโดยเฮ็ดกระป๋องใส่กระป๋องเฮ็ด ตุ่มกุ้งใส่โดยใส่กระป๋องเนาะพี่น้องว่าอาจสิฮู้อยู่แต่บ่าวอ๋องเอิ้นบ่ถูก แล้วก็เอิ้นแนวใดดอกพี่น้อง อยู่บ้านก็เอิ้นแนวดักกุ้งคือเก่า ครับพี่น้อง ก็สิมีกระป๋อง เอ่อลวดลวดไว้เฮ็ดเฮ็ดหลักมันนะพี่น้อง เอ่อ คัตเตอร์ ครับง่ายๆครับง่ายๆแล้วก็ แต่บางหม่องบางบ่อนเนี่ยถ้ามีบัตรกีนะพี่น้องบัตรกีมันเฮ็ดง่ายแฮงแต่ตัวนี้มันบ่มี บ่าวอ๋องเลยใส่เทียนเลย ใส่เทียนร่นร่นร่นเหล็กแท่งเอาเลยพี่น้อง ประยุกต์อย่างเดียวพี่น้อง ครับบ่คืออยู่บ้านเจ้าของแต่อยู่บ้านเฮาเมืองเฮามันจังอันนี้ มันจังบ่บ่บ่หาของบ่ยากพี่น้องอยู่นี่มันยากเบิด แต่ก็ เฮ็ดเพื่อหาอยากหากินคือเก่าพี่น้องยามยามอยากกินยามอันนี้ก็ ก็เฮ็ดพอได้อยู่ได้กินคือเก่าครับ เข้าขั้นตอนกันเลยครับผม ครับก่อนอื่นก็ต้องเอาฝาถิ่มบ่ต้องเก็บไว้พี่น้อง ครับเฮาก็ตัด ตัดขวด ตัดจากพอประมาณเด้อพี่น้องแล้วเพื่อเฮาสิซุบหัวมันเข้า ครับติดตามเบิ่งครับผม นี่ครับสิได้ออกมาลักษณะแนวนี้เห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สิเอาหัวมันนี่ซุบเข้าไปพี่น้อง นี่ ซุบเข้าไปเกือบแล้วแล้วครับส่ำนี้เกือบแล้วแล้ว หลังจากนั้นให้จุดเทียนครับบ่แม่นเทียนมันเกิดนะครับ ตัวนี้ประยุกต์อย่างเดียวพี่น้องอยู่นี่ เอาใส่ตัวนี้ร่นร่นไฟให้มันร้อนแล้วก็ เพื่อแทนหูระบายอากาศของมันครับ แต่มีบัตรกี่จิ้มเอาจิ้มเอาแม่นบ่พี่น้อง เสียบไฟมาแล้วก็จิ้มเอาจิ้มเอาง่าย ตัวนี้มันต้องประยุกต์พี่น้องมันบ่มีบัตรกี่ครับ แต่ก็เฮ็ดได้คือเก่า เฮ็ดแล้วก็เอาไปใส่พี่น้องเบิ่งเลย ใส่ก็แข่งกันกับตุ่มเลยพี่น้องตัวใดเขาดีกว่ากัน ครับนี่ก็ถือว่าเจาะรูระบายอากาศได้ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง บ่ต้องเจาะถี่ปานใดก็ได้พี่น้อง ครับเพราะถ้าแม่นเราบ่เจาะแล้วเวลาใส่ลงไปแล้ว อ่าลมลมมันสิคากระป๋องอยู่มันสิยกดากมันสิยกขึ้นจั่งซี้มันสิบ่เสมอกับพื้นครับพี่น้อง เหล็กนี่มีไว้เฮ็ดหยังบ่อ๋องก็สิแทงแทงแล้วก็สิพับ ให้มันก่อไปเลยก็ถือเป็นหลักของมันเองเลยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ จบ แบบง่ายๆพี่น้องง่าย ง่ายบ่พี่น้องง่ายแห้ง นี่เฮ็ดแล้วก็สิไปใส่ให้พี่น้องเบิ่งเลยมือ มืออื่นนี่ล่ะ เดี๋ยวเบิ่งอีกอันนึงครับพี่น้อง อ่อนหน่อยบ้าง เรียบร้อยพี่น้อง เหลือแต่แท่งกันนี่ก็จบครับ เรียบร้อยครับ จบ อย่างงามพี่น้อง สวยงามครับผม ครับก็จังฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในเนาะพี่น้องเด้อ ครับบ่าวขอเฮ็ดขอโตเฮ็ดก่อนให้มันแล้วเพราะว่ามันหลายประมาณยี่สิบหลังสิบหลังยี่สิบหลังเนี่ย ครับได้เฮ็ดแล้วบ่าวก็สิเฮ็ดคลิปที่ อ่ายามไปใส่แข่งกันกับตุ่มเลยพี่น้องให้พี่ให้น้องเบิ่ง ครับชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวอองในเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงเท่านี้ก่อน ครับสวัสดีครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง เจอกันมื้ออื่นเช้าครับผม